สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาฟูลทีมกัปตันซึบาสะ X บลูล็อกนะครับ นี่คือแท็กติกโค้ชที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ จังหวะแรกนะครับ ลาฟินยานะครับ ตัดบอลมาได้ครับ double touch แล้วยิง โอ้โหอย่างแรงอย่างคมอ่ะร่างเนี้ย จังหวะนี้นะครับ ลาฟินยาเข้าไปแย่งบอลมาครับ ลาฟินยาลากไป ลาฟินยา double touch แล้วยิง โอ้โหอย่างแรงอ่ะ เออเปิดบอลไป โซเลส มง ลาฟินยา ส่งให้อิซากิ อิซากิทะลุช่องให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ลากไปครับจังหวะนี้ ยิงเรียบร้อย ครึ่งหลังครับ เปลี่ยนตัวนะครับ ผมก็จะย้ายโซเลสมา
Areas shown on this map.
เป็น
Thank you for your cooperation.
กองหน้าตัวต่ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฮอยลุนลงมากองหน้านะครับ แค่นี้พอครับ อูบาเบกาโนตัดบอลมาได้นะครับ ส่งให้ลาฟินยา ลาฟินยาส่งให้เมสซี่ เมสซี่ส่งติดนะครับ อิซากิส่งให้เมสซี่นะครับ เมสซี่เปิดบอลไปให้โซเลสมงอื้อหือก็พอใช้ได้นะครับร่างนี้ เฟมินโลเปนะครับตัดบอลมาได้นะครับ ส่งให้อิซากิ โซเลสแทงรู้ช่องให้ฮอยลุน ฮอยลุนส่งให้อิซากิยิง โอ้โห ติดเซฟ อูบาเบกาโนนะครับ ส่งให้เมสซี่ โซเลส ฮอยลุนแทงรู้ช่องให้โซเลสนะครับ โซเลสล็อกหลบไปหนึ่งทีแล้วยิง โอ้โห ติดเซฟจังหวะนี้ เมสซี่ส่งติดนะครับจังหวะนี้ คิมมิก คิมมิกส่งบอลยาวให้ฮอยลุน ฮอยลุนส่งให้โซเลสนะครับ โซเลสทะลุช่องให้อิซากิแต่ติดนะครับ ลาฟินยาทะลุช่องให้อิซากิ
Added minutes has been indicated.
ลากไป ยิงมุมแคบเรียบร้อย อย่างคมอ่ะ อิซากิอ่ะ ร่างเนี้ย